นี่เรือยาวหนองคายอีกหนึ่งลำนะครับใครจำได้คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ ช่างเอหน่อยนะครับนั่นก็คือโกวิทศิริกุล เรือของท่านอดีตนายกเทศบาลเมืองหนองคาย ลำนี้เป็นเรือยาวใหญ่ห้าสิบห้าฝีพายเรือดังในอดีต ในนามโกวิทศิริกุล ตาเรือของพระอาจารย์สมศักดิ์ อ่างทอง บริเวณอู่จอดอยู่วัดธาตุ นี่เรือสมัยก่อนครับ <laughs> มีความหนาความหึก โกวิทศิริกุลเรือดังหนองคายสมัยครั้งอดีต ยุคราวๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็อีกหนึ่งลำอันนี้เป็นเรือสิบสองฝีพายของช่างตี เรือสิบสองฝีพายช่างตี สุพรรณ ลำนี้บล็อกประมาณปีห้าหกห้าเจ็ด นะครับคอใหญ่ ห้าสิบห้าฝีพายสิบสองฝีพายแล้วก็สามสิบฝีพาย ช่างพามาชมครับวันนี้ โกวิทศิริกุล เรือของท่านอดีต นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองคายลำนั้น ด้านท้ายก็เขียนว่าโกวิท เรือดังในอดีต